เช้าตรู่วันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น และแสงอาทิตย์เบาบางส่องเข้ามาในห้องทำงาน คุณตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลที่ไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่ จึงนั่งลงที่โต๊ะทำงานและเริ่มวันใหม่ แต่ยังคงความง่วงอยู่ และคุณก็หาวออกมาอย่างใหญ่หลวง การหาวในเวลานี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่ทำไมเราถึงหาว การหาวเกิดจากอะไร มาร่วมค้นหาคำตอบในเรื่องที่จะพาไปสำรวจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เสียงหาวของคุณเหมือนจะสะท้อนถึงความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเหนื่อยล้า ซึ่งเด็กในชั้นเรียนก็มักจะหาวออกมาเมื่อเจอบทเรียนที่น่าเบื่อ จนบางครั้งนักเรียนคนอื่นๆ ก็หาวตามไปด้วย การหาวนี้อาจเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้สอนรู้ว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกิจกรรมให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วการหาวนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร มาติดตามกันต่อไป เรายังสามารถหาวได้ในสถานการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ เช่น ขณะที่ออกกำลังกายที่ยิม คุณกำลังวิ่งบนลู่วิ่ง แต่จู่ๆก็รู้สึกหาวออกมา การหาวในเวลานี้อาจมีความหมายหลากหลายแบบ เช่น ร่างกายกำลังต้องการออกซิเจนมากขึ้น เพื่อช่วยในการหายใจ หรือระบายความร้อนออกจากร่างกาย ความลับของการหาวนี้จะถูกเปิดเผยในตอนต่อไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่ทำงานหรือในห้องประชุม การหาวก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณอยู่ในระหว่างการประชุมที่ยาวนาน และคุณรู้สึกเบื่อหน่ายและง่วงนอน การหาวในเวลานี้อาจมีผลต่อการทำงานและการรับรู้ของคุณ แล้วทำไมเราถึงหาวในสถานการณ์เช่นนี้ มาร่วมค้นหาความจริงกันต่อไป ในเวลาที่คุณนั่งอยู่บนโซฟาดูทีวีในตอนเย็น และเริ่มรู้สึกง่วง การหาวก็เกิดขึ้น การหาวในเวลานี้อาจเป็นสัญญาณให้คุณรู้ว่า ร่างกายกำลังต้องการพักผ่อนแล้ว การหาวในสถานการณ์ที่สบายๆแบบนี้ เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป แต่ทำไมเราถึงหาวในเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลาย มาติดตามกันต่อไป ขณะที่คุณกำลังขับรถยนต์อยู่บนถนนที่ยาวนาน และรู้สึกง่วงนอน การหาวก็เกิดขึ้น การหาวในเวลานี้อาจเป็นสัญญาณเตือนให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาต้องหยุดพักแล้ว การขับรถในสภาวะที่เหนื่อยล้าอาจเป็นอันตรายได้ แล้วทำไมเราถึงหาวในเวลานี้ มาร่วมค้นหาความจริงกันต่อไป ในวันที่อากาศดีและคุณนั่งพักผ่อนอยู่ที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ คุณรู้สึกหาวออกมา การหาวในเวลานี้อาจจะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ หรือระดับออกซิเจนในร่างกาย การหาวในสถานการณ์ที่สงบและอบอุ่นแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป แต่ทำไมเราถึงหาวในเวลาที่ไม่มีความเครียด มาติดตามคำตอบกันต่อไป คุณกำลังนั่งพักดื่มกาแฟในช่วงพักเบรกที่ทำงาน แต่ก็รู้สึกหาวออกมา การหาวในเวลานี้อาจเป็นผลจากการที่ร่างกายต้องการเพิ่มออกซิเจน หรือระบายความร้อนออกจากสมอง การหาวในสถานการณ์ที่คุณกำลังพักผ่อน สั้นๆ แบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ทั่วไป แล้วทำไมเราถึงหาวในเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลายระหว่างงาน มาติดตามหาคำตอบกันต่อไป สุดท้ายมาถึงฉากที่นักวิทยาศาสตร์อธิบายกลไกการทำงานของการหาว การหาวเป็นกระบวนการที่ร่างกายใช้เพื่อเพิ่มระดับออกซิเจนในสมอง และลดความร้อน การหาวช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น และรักษาสมดุลของอุณหภูมิในร่างกาย นี่คือเหตุผลที่การหาวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ และเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การหาวไม่ใช่แค่สัญญาณของความง่วงนอน แต่ยังเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เรารักษาสมดุลในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณได้อะไรดีๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ ส่งต่อเรื่องดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลากดสักคลิก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ